สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนวันอาทิตย์ วันรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องวันศุกร์วันหมานค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยนะคะทุกคนตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณามัดรวมกับเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราไปดูวันที่ สิบห้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับวันที่ สิบห้า นะคะทุกคนค่ะใจให้เด่น วันนี้เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะมัดรวมไหลเหมือนเก้ากับแปดวันก่อนเลยนะคะทุกคนมัดรวมสามกับห้าไหลพี่น้องสังเกตดูได้นะคะทุกคนมาดูกันนะคะหน่อยเฉพาะกิจจะให้เจ็ดและหกมาเจ็ดสี่ห้าศูนย์สามหลุดค่ะเด่นแยกห้ากับสามมาค่ะทุกคนกาชาติให้สี่และสามวันนี้มาสองนอยเลยนะคะทุกคนมาหนึ่งสามหกแปดสี่มาคู่ตะเจาะแปดสี่สี่แปดมัดรวมมาสามนะคะทุกคนพิเศษจะให้หนึ่งและศูนย์มาหนึ่งห้าเอ่อศูนย์สองสองสองหนึ่งเด่นมาหนึ่งพี่น้องมาเลขเบิ้ลประจำวันสองสองนะคะทุกคนทีนี้นะคะนอยปกติความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆค่ะทุกคนมาหนึ่งห้าห้าหกห้าค่ะทุกคนวันนี้มัดรวมห้าไหลนะคะทุกคนห้ามาสามเด้งเลยเด่นแยกหลุดนะคะนอย วี ไอ พี ให้สองและหนึ่งมาศูนย์สี่ศูนย์สามหกมาอีกครั้งนะคะทุกคนเลขสามวันนี้ก็หากับสามไหลคือเก้าพี่น้องคะก่อนที่ เอฟ ซี จะตัดสินใจนะคะทุกคนให้ เอฟ ซี สังเกตดูว่าตัวเลขไหนไหลนะคะทุกคนบางคนท่านฟังอ่ะคลิปไม่จบนะคะพี่น้องเพิ่นกับฟาวลี่ไปเบิ่งแต่ตัวเลขนะคะทุกคนคะเพิ่นก็ตามตะเด่นแยกพี่น้องมือใดเขามือใดหลุดพี่น้องก็สังเกตแน่เด้อค่ะเด้อเป็นห่วงนะคะทุกคน สังเกตเอาว่ามาในแนวทางไหนมาในแนวทางเด่นแยกมาในแนวทางมัดรวมหรือมาในแนวทางเลขเด่นประจำวันมาต่อวันที่สิบหกค่ะวันที่สิบหกใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สิบห้ามาสี่ตัวบนนะคะนอยปกติห้าหนึ่งห้าห้านอยพิเศษสามศูนย์สองสองนอย วี ไอ พี หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นะคะพี่น้องเอามาบวกกันค่ะทุกคน ห้าบวกหนึ่งบวกห้าบวกห้าบวกสามบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสี่นะคะทุกคนได้ยี่สิบแปดนั่นบอกพี่น้อง ยี่สิบแปดค่ะทุกคนค่ะลบหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบเก้าเจจะจับสามตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัวสองเจ็ดหนึ่งถึงสองเจ็ดเก้า สองแปดหนึ่งถึงสองแปดเก้า สองเก้าหนึ่งถึงสองเก้าเก้านะคะทุกคน เมื่อวานนี้สามตัวหลุดหมดทุกหน่อยนะคะทุกคนหลุดมาหลายมือแล้วพี่น้องสามตัวนะคะทุกคนก็ แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องมาดูความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างค่ะ เอฟ ซี ขา คู่สองตัวด้านบนท่านห้าม เอาทุกคู่นะคะทุกคน แอดมินบางคนยังฟังคลิปไม่จบยังไม่เข้าใจนะคะทุกคนคะห้ามเอาทุกคู่หนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบเลยหรือให้สังเกตดูมัดรวมจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวัน นะคะทุกคนคะสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นมาในแนวทางใดตั้งแต่เริ่มน้อยเฉพาะกิจมาน้อยกาชาดมาเนี่ยพี่น้องเพิ่นเข้าแนวทางใดเพิ่นเข้าเด่นแยกเพิ่นเข้ามัดรวมหรือเพิ่นเข้าเลขเด่นประจำวันพี่น้องให้ตามตัวนั่นนะคะทุกคนมาดูค่ะ เจ็ดแปดเก้าตัวท้ายใจจะมาจับหนึ่งถึงเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าเจมักเจ็ดสี่พี่น้อง เจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ แปดหนึ่งถึงแปดเก้าแปดหนึ่ง แปดสามแปดสี่แปดห้า แปดหก แปดเก้าค่ะทุกคนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะทุกคนค่ะเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะทีนี้ มาดูตัวเด่นนะคะทุกคนค่อยดูตัวเจาะนะคะเด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่ห้าและสี่พี่น้องคลิปนี้อาจจะมาสายนะคะทุกคนเพราะว่า วันอาทิตย์แอดมินตื่นสายนะคะทุกคนกาชาดเก้าและแปดพี่น้องคะ หนึ่งอาทิตย์จะหยุดแค่หนึ่งวันเนาะค่ะทุกคน พิเศษสามและสอง ปกติศูนย์และเก้า วี ไอ พี สามและสองนะคะทุกคนนอยพิเศษกับนอย วี ไอ พี มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลหรือทั้งวันนะคะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนค่ะถ้าเป็นแบบนี้ นะคะ มาดูค่ะห้ากับสี่เฉพาะกิจตัวเจาะเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า กาชาติเก้าและแปด เจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้านะคะ พิเศษกับ วี ไอ พี เหมือนกันสามและสอง เจ็ดสองแปดสองเก้าสองเจ็ดสามแปดสามเก้าสามปกติศูนย์และเก้านะคะ เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าส่วนศูนย์ประจำวันอาทิตย์ถ้า เอฟ ซี ชอบสามารถใช้ได้ทั้งวันเลยก็คือ มี ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ อีกครั้งค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ เลขศูนย์เมื่อสักครู่นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะเรามาดูมัดรวม นะคะทุกคนแล้วก็คู่มัดรวมมัดรวมวันนี้อยู่ที่เลขสามและเลขสี่มาดูกันค่ะว่าท่านชอบหรือไม่มี เจ็ดสามแปดสามเก้าสามเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่นะคะทุกคนนี่ก็คือคู่มัดรวมมีทั้งหมดหกคู่ต่อวัน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ให้ท่านสังเกตก่อนว่าวันนี้มาในแนวทางคู่ด้านบนหรือ มาในแนวทางตัวเด่นหรือมาในแนวทางคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันหรือมัดรวมให้สังเกตก้อนค่อยตามพี่น้องสังเกตตั้งแต่หน่วยกาชาดหน่วยเฉพาะกิจนี่แหละค่ะทุกคนบางคนก็ไม่ตามสองหน่วยนี้นะคะทุกคนให้สังเกตเอานะคะทุกคนคะ มาดูค่ะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมแต่และทั้งนี้และทั้งนั้นก็ให้สังเกตเหมือนที่ใจบอกนะคะตัวอย่างเช่นห้ากับสี่นอยเฉพาะกิจมัดรวมสามและสี่ ห้าสี่สี่ห้า ห้าสามสามห้า สี่ห้าห้าสี่ สี่สามสามสี่ สี่สี่ทำแบบนี้ไปทุกๆนอย นะคะทุกคนทีนี้นะคะ เรามาสังเกตฮานอยไปด้วยกันนะคะทุกคนว่า พี่น้องสิตามไปแนวทางใด ชอบหรือไม่นะคะทุกคนขึ้นอยู่กับดวง ล้วนๆนะคะทุกคนในแต่ละวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหก นะคะวันอาทิตย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ เอฟ ซี ขา มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ทุกคนมาค่ะเอามาสังเกตฮานอยขนาดเมื่อวานนี้มาเป็นตามากระลุดพี่น้องมามัดรวมนะคะทุกคน หน่วยเฉพาะกิจหน่วยกระชาติหน่วยพิเศษถ้าท่านไม่ตามสองหน่วยแรกนะคะทุกคนให้ทุกคนดูว่าตัวเด่นมาหรือไม่ ตัวเด่นไหลตามต่อได้เรื่อยๆนะคะทุกคน หรือ สามหน่วยนี้คู่ด้านบนไหลก็สามารถตามต่อคู่ด้านบนได้เรื่อยๆนะคะทุกคนคะ แต่ว่าถ้าสามหน่วยนี้หลุดหมดให้ทุกคนมาดูว่ามัดรวมสามกับสี่มาหรือไม่เลขเด่นประจำวันหนึ่งกับหกมาหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้น นะคะทุกท่านแต่ว่า ถ้าสามหน่วยนี้หลุดหมดทั้งเด่นแยกทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวัน เอฟ ซี ทุกๆท่านขาหยุด นะคะ วันต่อมาท่านค่อยมาตามนอยปกติกับนอย วี ไอ พี ใจอยากให้หยุดนะคะทุกคนถ้าหลุดหมดนะคะ ทุกคนคะเพราะว่ามันแหกพอดีเนาะพี่น้องเนาะตามก็กลัวหลุดนะคะ ทุกคนวันต่อมาค่อยมาเสี่ยงโชคใหม่นะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวใจจะบอกนะคะ ทุกคนถ้าสมมติว่า ได้ได้หยุดทำช่องเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นให้เฮ็ดเฮ็ดเซาเฮ็ดช่องเกี่ยวกับการให้แนวทางแบบนี้นะคะ ทุกคนทุกคนก็สามารถ ทักไลน์มาหาใจได้ เดี๋ยวใจทำกลุ่มให้ได้มีอยู่แล้วนะคะ ทุกคนใจให้ฟรีนะคะ ทุกคนคะหรือผู้ใดอยากมีค่าขนมให้แอดมินก็แล้วแต่ศรัทธานะคะ ทุกคนก็ ไอ ดี ไลน์ เจ เอ ไอ สองสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ทุกคนสามารถทักมาได้ถ้า ท่านอยาก เข้านะคะ ทุกคนไม่ว่ากันนะคะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันกันสุผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ